จอห์น น็อกซ์ ปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ชายผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์สกอตแลนด์ การปฏิรูปศาสนาในศตวรรษที่ สิบหก การเกิดขึ้นของนิกายโปรเตสแตนต์ ถ้าจะกล่าวว่า มาร์ติน ลูเทอร์ คือผู้ที่นำการประท้วงและคัดค้านศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในประเทศเยอรมัน และฌองกาแวง เป็นผู้นำการเคลื่อนไหวให้เกิดการปฏิรูปศาสนาในประเทศฝรั่งเศสแล้วแล้วก็แน่นอนว่าสกอตแลนด์ก็มีนักปฏิรูปศาสนาผู้ยิ่งใหญ่นามว่าจอห์น น็อกซ์ มีคำมากมายที่ใช้อธิบายถึงลักษณะชีวิตของจอห์น น็อกซ์ กล้าหาญ แข็งแกร่ง เลิศล้ำ เป็นที่หนึ่ง ยืนหยัด ไม่หวั่นเกรงผู้ใด แต่คำที่เหมาะสมที่สุดน่าจะเป็นคำว่า แน่วแน่ โฟกัส น็อกซ์มีเป้าหมายเดียวที่แจ่มชัด ซึ่งเขาจับจ้องและไล่ตามเป้าหมายนั้นอย่างไม่ลดละ จนกว่ามันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมา เป้าหมายนั้นคืออะไรนะหรือ เขาได้นิยามมันไว้อย่างน่าประทับใจว่า ปลดปล่อยสกอตแลนด์ หรือไม่ก็ฆ่าฉันเสีย เขาต้องการนำสกอตแลนด์มาถึงพระเยซูและความจริง และไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปมากกว่านี้ น็อกซ์เกิดในสกอตแลนด์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ และเป็นนักบวชในคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิก เขาดำรงตำแหน่งนั้นได้ไม่นานนัก เนื่องจากเขาได้ค้นพบพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดทั่วทวีปยุโรปในเวลานั้น พระคำของพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเขา และนำเขาให้อุทิศตัวเพื่อการปฏิรูปศาสนา เพื่อแก้ไขความเสื่อมโทรมของคริสตจักรโรมันคาทอลิก และสถาบันสันตะปาปา และจากนั้นเป็นต้นมา เขาได้เข้าร่วมในขบวนการทางสังคมระดับรากหญ้า ซึ่งก่อให้เกิดการลุกฮือใหญ่ขึ้นในสกอตแลนด์ในเวลาต่อมา น็อกซ์เป็นสหายกับจอร์จวิชเชิร์ต นักต่อสู้เพื่อการปฏิรูปศาสนา ผู้ซึ่งถูกตามล่าอย่างไม่ลดละจากพระคาร์ดินัลเบียตัน น็อกซ์ได้กลายเป็นผู้คุ้มกันให้กับวิชเชิร์ต เขาใช้ดาบสองมือเป็นอาวุธ เพื่อคอยคุ้มกันวิชเชิร์ตขณะเดินทางไปทั่วสกอตแลนด์ เพื่อเทศนาสั่งสอนและคอยหลบเลี่ยงการจับกุมจากพระคาร์ดินัลในขณะเดียวกัน เมื่อวิชเชิร์ตถูกจับกุมโดยเบียตัน และถูกนำตัวไปที่ปราสาทที่เซนต์แอนดรู น็อกซ์ติดตามเขาไปที่นั่น และตั้งใจที่จะเข้าคุกไปพร้อมกัน ทว่าวิชเชิร์ตได้เปลี่ยนใจเขาด้วยคำกล่าวว่า หนึ่งคนก็เพียงพอแล้วสำหรับการพลีชีพ น็อกซ์จึงหลบหนีไปและเลี้ยงชีพด้วยอาชีพเก่าของเขานั่นคือ การเป็นครูพิเศษสอนหนังสือให้กับลูกหลานเจ้าของที่ดินผู้ร่ำรวยในยุคนั้น การตายของคาร์ดินัลเบียตันและการโจมตีของกองทัพฝรั่งเศส ภายหลังการตายของวิชเชิร์ต กลุ่มเพื่อนโปรเตสแตนต์ของเขานำโดยนอร์มันเลสลีย์ได้บุกตะลุยเข้าไปในปราสาทที่เซนต์แอนดรูและได้ทำการสังหารคาร์ดินัลเบียตัน จากนั้นจึงแขวนร่างของเขาที่นอกหน้าต่างของปราสาท เบียตันถูกฆ่าในเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่มาร์ตินลูเทอร์เสียชีวิต และเป็นปีที่ยุโรปได้พบกับการโจมตีที่นองเลือดของสงครามศาสนาในเยอรมัน ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ บางทีเลสลี่และกลุ่มผู้คนได้ถูกจุดประกายโดยสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวพวกเขา แต่ไม่ว่าสาเหตุจะเกิดอะไรก็ตาม ความจริงก็คือ อาณาจักรของพระเจ้าไม่เคยถูกสร้างขึ้นภายใต้เงาของการปฏิวัติทางการทหาร แต่ถูกก่อขึ้นในแปลงเพาะของการปฏิวัติทางจิตวิญญาณ ซึ่งเกิดขึ้นในหัวใจมนุษย์ต่างหาก ชาวโปรเตสแตนต์มากมายในทวีปยุโรปจำเป็นต้องเรียนรู้บทเรียนนี้ในศตวรรษที่ สิบหก และพวกเราก็เช่นกัน ปราสาทซึ่งเป็นป้อมปราการที่มั่นของเบียตัน ถูกยึดโดยกลุ่มคนชาวโปรเตสแตนต์ ซึ่งแน่นอนว่าน็อกซ์ก็อยู่ร่วมกับผู้คนในกลุ่มนั้นด้วย เขาได้เทศนาสั่งสอนให้กับคริสตจักรในเซนต์แอนดรู แต่น่าเสียดายที่ทหารเรือชาวฝรั่งเศสได้บุกเข้าโจมตีเซนต์แอนดรูในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งปีหลังจากคาร์ดินัลเบียตันเสียชีวิตและจับกุมพวกเขาไว้ น็อกซ์ถูกจับเป็นทาสและถูกส่งไปทำงานเป็นฝีพาย แต่ทว่านักประวัติศาสตร์ไวลี่ได้บันทึกไว้ว่าการหยุดชะงักของงานปฏิรูปศาสนาของสกอตแลนด์นี้ได้กลับกลายเป็นเสมือนพระพรที่ซ่อนอยู่ ผู้คนในสกอตแลนด์ต้องเรียนรู้ว่าการปฏิรูปศาสนานั้นไม่สามารถดำเนินต่อไปโดยการใช้อาวุธ น็อกซ์เองก็เช่นกัน การเตรียมตัวของเขาสำหรับงานที่ยิ่งใหญ่นี้ช่างห่างไกลจากความสำเร็จเสียเหลือเกิน การเทศนาสั่งสอนของจอห์นน็อกซ์ที่เซนต์แอนดรู ความกล้าหาญที่ต้องจารึก เมื่อน็อกซ์ถูกจับนั้น ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินบนบัลลังก์สกอตในขณะนั้นคือแมรี่แห่งกิส สตรีสูงศักดิ์ในครอบครัวของคาทอลิกที่ทรงอิทธิพลชาวฝรั่งเศส ผู้ซึ่งอภิเษกสมรสเข้าสู่พระราชวังสกอตแลนด์ และดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระธิดานามว่าแมรี่สจวตหรือแมรี่ หรือควีนแมรี่แห่งสกอตนั่นเอง โดยในขณะนั้นพระธิดามีพระชนมพรรษาเพียงห้าพรรษาเท่านั้น น็อกซ์ทำงานในฐานะฝีพายเป็นเวลาถึง สิบเก้า เดือน และหนึ่งในเรื่องราวที่ต้องจารึกไว้ในช่วงเวลานั้น ก็ได้ทำให้เราเข้าใจว่าในที่สุดแล้วเขาจะกลายเป็นนักปฏิรูปศาสนาที่มีคุณลักษณะแบบใด ประเทศฝรั่งเศสในขณะนั้นเป็นประเทศคาทอลิกที่เคร่งครัด และเห็นว่าการกระทำที่ชาวโปรเตสแตนต์ได้กระทำต่อเบียตันนั้นเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรง และด้วยสาเหตุที่พวกเขาเป็นโปรเตสแตนต์ นักโทษจากเซนต์แอนดรูทั้งหลายจึงถูกสั่งให้แสดงความเคารพต่อรูปพระแม่มารี เจ้าหน้าที่คนหนึ่งสั่งให้น็อกซ์จมพิษรูปภาพของพระแม่ ซึ่งน็อกซ์ได้ตอบสนองคำสั่งนั้นโดยการคว้ารูปและขว้างมันลงไปในมหาสมุทร และพูดจาดูหมิ่นอย่างอ่อนน้อมว่า ขอให้ท่านผู้หญิงของเราได้เรียนรู้ที่จะว่ายน้ำเอาตัวรอดเถิด หลังจากนั้นก็ไม่มีนักโทษใดถูกขอให้สำแดงความเคารพต่อรูปพระแม่มารีอีกเลย แมรี่ผู้โชกเลือดและกาแวง Bloody Mary และกาแวง หลังจากที่ถูกปล่อยตัวจากฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า น็อกซ์เป็นเชลยอยู่สองปี น็อกซ์หนีไปอังกฤษและใช้เวลากับโทมัสแครมเมอร์ หัวหน้าบาทหลวงอาร์คบิชอปของแคนเทอร์เบอรี เขาได้รับโอกาสให้ดูแลอภิบาลคริสตศาสนิกชน ในเมืองเบอร์วิกอพอนทวีตที่ซึ่งเขาได้พบกับมาจอรีบาวซึ่งต่อมาทั้งสองได้สมรสกัน อย่างไรก็ตาม ภายหลังการจากไปของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หก และการขึ้นครองบัลลังก์ของแมรี่ทิวดอร์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม การพำนักอยู่ในอังกฤษก็ไม่ปลอดภัยสำหรับเขาอีกต่อไป น็อกซ์หนีไปเจนีวา ที่ซึ่งเขาใช้เวลากับชองกาแวง ผู้ที่มีอิทธิพลอย่างมากกับความคิดทางศาสนศาสตร์ของเขา น็อกซ์ได้กลับไปยังอังกฤษในช่วงสั้นๆ ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อเขาได้สมรสกับมาจอรีบาว ภรรยาคนแรก และได้สนับสนุนส่งเสริมกลุ่มโปรเตสแตนต์ชาวสกอตที่นั่น น็อกซ์กลับไปยังเจนีวาในเดือนกรกฎาคมของปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ถูกกล่าวหาโดยบาทหลวงชาวสกอตว่าเขาเป็นพวกนอกรีตและถูกประณามโดยการเผาหุ่นจำลอง บลัดดี้แมรี่และกาแวง แม้ว่าน็อกซ์จะเป็นหนึ่งในสาวกของพระเจ้าที่ร้อนรนและน่าเกรงขามมากที่สุดคนหนึ่ง เขาก็ไม่อาจหนีความอ่อนแอของมนุษย์และความมีอคติได้ ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด น็อกซ์และคนอื่นๆ ซึ่งถูกเนรเทศในรัชสมัยของสมเด็จพระราชินีนาถแมรี่ที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ผู้ได้สมญานามว่า Bloody Mary หรือแมรี่ผู้โชกเลือด พวกเขาได้ตีพิมพ์งานประพันธ์หลายชิ้นที่มีเนื้อหารุนแรง แสดงให้เห็นถึงการต่อต้านทางการเมืองที่มีต่อผู้ปกครองที่ชั่วร้ายและไม่ศรัทธาในพระเจ้า งานประพันธ์ชิ้นเอกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของน็อกซ์มีชื่อว่า เสียงแตรคันที่หนึ่ง ต่อการบริหารอันชั่วร้ายของสตรี ซึ่งเป็นการพูดถึงสมเด็จพระราชินีแมรี่ทิวดอร์อย่างไม่อ้อมค้อม การกลับสู่สกอตแลนด์ น็อกซ์กลับสู่สกอตแลนด์อย่างถาวรในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขาได้กลายเป็นผู้สอนศาสนาในนิกายโปรเตสแตนต์คนแรกที่โบสถ์เซนต์จายในขณะที่เขาดำรงตำแหน่ง เขาได้ล้มเลิกพิธีรำลึกวันสวรรคตของพระเยซูคริสต์ และได้ยกเลิกขอบเขตอำนาจของสมเด็จพระสันตะปาปา บรรยากาศทางการเมืองในฝรั่งเศสและสกอตแลนด์ณเวลานั้น ได้หยิบยื่นโอกาสอันหาได้ยากแก่นักปฏิรูปศาสนา และด้วยการยื่นมือเข้าช่วยเหลือของกองทัพอังกฤษ รัฐสภาการปฏิรูปของชาวสกอตได้สถาปนานิกายโปรเตสแตนต์ให้เป็นศาสนาประจำชาติในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ณ เวลานั้นสกอตแลนด์ยังคงอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของสมเด็จพระราชินีแมรี่แห่งกีส ผู้ซึ่งจากไปในปีเดียวกันนั้น และพระธิดาของพระองค์ คือสมเด็จพระราชินีแมรี่สจวต ในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งเป็นควีนแมรี่แห่งสกอต แม้ว่าควีนแมรี่แห่งสกอตจะเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีในศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกอย่างเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว พระองค์ก็ฝืนใจยอมรับระเบียบแบบแผนของนิกายโปรเตสแตนต์เข้ามาในสกอตแลนด์ แต่ยังคงเลือกที่จะยึดมั่นในนิกายคาทอลิก และดำรงไว้ซึ่งความเป็นคาทอลิกในราชสำนักของพระองค์ พระองค์ได้โต้เถียงกับน็อกซ์อย่างรุนแรง โดยกล่าวว่าเขาได้ละเมิดคำสั่งของพระเจ้า โดยการปลุกระดมพลเมืองให้อ้าแขนยอมรับศาสนาที่ขัดกับราชินีของพวกเขา การกระทำเช่นนั้นได้ชักนำให้พวกเขาเป็นกบฏต่อกษัตริย์ผู้มีอำนาจสูงสุดของพวกเขา การเผชิญหน้าที่ฮอลลีรูด การเจรจาโต้ตอบกันระหว่างควีนแมรี่และน็อกซ์นั้น เป็นข้อพิสูจน์ชัดเจนถึงความจงรักภักดี และการอุทิศตนที่น็อกซ์มีต่อพระเจ้า เหนือกว่าที่มีต่อองค์ราชินี พระนางทรงมีหมายเรียกน็อกซ์ให้เข้ามาเฝ้าที่พระราชวังฮอลลีรูด หลังจากที่ทราบเรื่องคำเทศนาของเขา การสนทนาของเขาทั้งสองเกิดขึ้นต่อหน้าพระอนุชาของพระนาง ซึ่งคือลอร์ดเจมส์สจวตและสุภาพสตรีของท่าน พระองค์เริ่มการสนทนาด้วยการกล่าวถึงงานเขียนบางส่วนของเขา ซึ่งเป็นไปได้ว่าคืองานชิ้นเอกของเขาที่กล่าวถึงความชั่วร้ายของสตรี และพระนางได้ทรงตำหนิเขาอย่างรุนแรง ข้อกล่าวหาของแมรี่นั้นเรียบง่าย คือการนำผู้คนให้ยอมรับศาสนาที่ขัดแย้งกับศาสนาของราชินี ปลุกระดมผู้คนให้ปฏิเสธที่จะเชื่อฟังผู้ปกครองของพวกเขา เทียบเท่ากับการเป็นกบฏ และเนื่องจากพระเจ้ามีพระประสงค์ให้มนุษย์เชื่อฟังผู้ปกครองของพวกเขา นี่แสดงให้เห็นว่าน็อกซ์กำลังชี้นำให้ผู้คนไม่เชื่อฟังพระเจ้าด้วย ซึ่งถือเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุด ดังนั้นน็อกซ์ไม่เพียงแต่ก่อความไม่สงบแต่ยังได้ทำบาปอย่างมหันต์อีกด้วย น็อกซ์ได้โต้แย้งข้อกล่าวหาว่า ผู้เดียวที่มีสิทธิอำนาจในการบัญญัติความจงรักภักดีทางศาสนาคือพระเจ้าไม่ใช่ราชินี ราชินีเองนั่นแหละที่กำลังล้ำเส้นสิทธิอำนาจนั้น และอ้างสิทธิ์ที่เป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นแท้จริงแล้วองค์ราชินีกำลังดูหมิ่นศาสนา ซึ่งหมายรวมถึงศาสนาที่พระองค์นับถือด้วยเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าควีนแมรี่ไม่พอใจและเดือดดาลเป็นอย่างมาก เพราะในขณะที่น็อกซ์ตีความพระคัมภีร์ไบเบิลแบบหนึ่ง ก็ตีความไปในทิศทางตรงกันข้าม เป็นความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นักประวัติศาสตร์ไวลี่ได้บันทึกว่า พระนางถึงกับรำพึงว่า ข้าพเจ้าควรจะเชื่อผู้ใดกันเล่า ผู้ใดจะเป็นผู้ชี้ขาดในเรื่องนี้ น็อกได้ชี้ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระวจนะพระเจ้า ซึ่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับพระวจนะนั้น เป็นการตีความพระคัมภีร์ที่ไม่ขึ้นกับการตีความตามที่พระสันตะปาปากำหนดไว้ ประวัติศาสตร์ได้กล่าวว่า ควีนแมรี่ร้องไห้ออกมาด้วยความอึดอัดคับข้องใจ แต่น็อกซ์ก็ยังนิ่งเฉยและไม่หวั่นกับอารมณ์ที่พุ่งพล่านนั้น แต่ยังคงเน้นย้ำถึงประเด็นสำคัญนั้น ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต เหตุการณ์ที่น่าทึ่งสามเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของโลก และทำให้การปฏิรูปศาสนาเกิดขึ้นนั่นคือ การเผชิญหน้าของมาร์ตินลูเทอร์ กับจักรพรรดิคาร์ลที่ห้าแห่งจักรวรรดิโรมัน อันศักดิ์สิทธิ์ ที่สภานิติบัญญัติเวิร์ม ชองกาแวงกับเสรีชนแห่งเจนีวาที่โบสถ์เซนต์ปีแอร์ และจอห์นน็อกซ์กับควีนแมรี่แห่งสจวตที่พระราชวังฮอลลีรูด การเผชิญหน้าในครั้งนั้นของน็อกซ์และควีนแมรี่แห่งสกอต นับเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของการปฏิรูปศาสนา และเป็นการเน้นย้ำถึงเสรีภาพ จากการบงการของพวกผู้ปกครองคริสตจักรและผู้ปกครองประเทศ สิ่งที่โดดเด่น ซึ่งเราได้เห็นจากลักษณะชีวิตของจอห์นน็อกซ์คือ ความศรัทธาและความกล้าหาญ จนมีความจารึกที่หลุมฝังศพของเขาว่า ณ ที่แห่งนี้มีบุรุษผู้หนึ่งผู้ไม่เคยเกรงกลัวใบหน้าของมนุษย์ผู้ใด และบางทีนี่อาจเป็นเพราะเขาเป็นชายผู้ซึ่งยำเกรงเพียงพระพักตร์ของพระเจ้าเท่านั้น ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในขณะที่เขากำลังจากโลกนี้ไป เขาขอให้ภรรยาของเขาอ่านเรื่องราวในพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ให้ฟัง ซึ่งเราได้ค้นพบข้อพระคัมภีร์ที่เป็นประเด็นหลักในการดำเนินชีวิตของเขานั่นคือ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด ขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงของพระองค์ พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง